ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ Motto 95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชวนทำบุญไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องการทำนายทายทักเสี่ยงทายไพ่ทาโร่วันนี้กันเลยนะผมก็จะมาทำนายไพ่ทาโร่ตามแนวทางวิถีทางของสากลนิยมเช่นเคยนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเราทำนายไปตามแนวทางสากลนิยมแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้เราจะมาดู situationship กันในหัวข้อที่ว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆกับคุณเขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณนะครับการทำนายโดยปกติผมจะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับแล้วแต่ความเหมาะสมในวันนี้ผมจะใช้ไพ่1สำรับเท่านั้นนะครับโอเคนะครับมาเสี่ยงทายกันเลยนะ เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณเขาคือใครเขาจะทำอะไรยังไงและจะเริ่มต้นความรักกันยังไงมาเสี่ยงทายกันวันนี้คุณได้ไพ่ โหสี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบใบแรกสี่ดาบปรากฏขึ้นมาผมมองว่าเป็น เรื่องของการที่ต่างคนต่างต้องการเวลาส่วนตัวงานยุ่งภารกิจยุ่งภารกิจรัดตัวไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะไรแบบนี้หรือแม้แต่คนที่จีบกันอยู่ช่วงแรกๆยังกล้ากล้ากลัวกลัวยังไม่กล้าเผยใจอะไรมากมายแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าคุณจะงานยุ่งอยู่หรือว่าจีบกันอยู่แล้วยังมีความไม่กล้าเข้าหากันอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ผมมองว่านี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองนะครับทำให้มีเวลาทบทวนมีเวลาไตร่ตรองมากขึ้นโอเคมาดูกันต่อสิแล้วก็ เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณเขาคือใครเขาจะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณยังไงทิศทางจะเป็นยังไงขอให้ไพ่บอกทีนะครับโอ้โห ราชินีเหรียญ ดีงามมากๆเลยสวยงามมากQueen of Pentacles เขามองคุณดีมากเลยนะ ในสายตาเขามองคุณดีมากไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่แต่ความเป็นไพ่ราชินีเหรียญ original ดั้งเดิมเลยคือตัวแทนของอภิมหาเศรษฐีผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมีมีความเพียบพร้อมอย่างสูงถ้าคุณผู้หญิงเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้แปลว่าคุณมีดวงที่จะก้าวหน้าเจริญเติบโตได้รับการยกย่องเชิดชูและเขามองคุณดีมากมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซด้วยนะครับในบางท่านนะส่วนคุณผู้ชายที่เสี่ยงทายได้ใบนี้แน่นอนไม่น้อยหน้าไปกว่า Empress นะถ้า Empress หรือราชินีเหรียญปรากฏออกมาก็แล้วแต่คุณผู้ชายคุณมีดวงนารีอุปถัมภ์มีโอกาสเจอคุณสุภาพสตรีฐานะดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลและนำโชคดีมาให้ นารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนๆให้ผู้หญิงเลี้ยงนะครับนะผมย้ำเสมอนะครับนารีอุปถัมภ์คือติดต่อธุระกับสุภาพสตรีแล้วมีโชคดีแบบนี้รับไว้เลยเขามองคุณดีมากที่แน่ๆเขามองคุณดีมาก แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณ ทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนั้นเขาก็ต้องมีดีของเขาสิเนาะ นั่นไง8ถ้วย Eight of Cups ว่าแล้ว เขาเคยมีอดีตความหลังฝังใจบางอย่างคนคนนี้มีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างสูงนะเขาผ่านอะไรมามากมายเจอผู้คนทรยศหักหลังเจอความผิดหวังมามากมายและเขาได้ใช้อดีตต่างๆเป็นบทเรียนเขา move on จากอดีตมาแล้วแล้วเขาเดินหน้ามาเรื่อยๆใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอคุณและเขาก็มั่นใจว่าคุณนี่แหละที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขความเจริญต่อไปในภายภาคหน้าได้เขาชื่นชมคุณมากนะครับแล้วเขาก็ move on จากอดีตแล้วเขาใช้อดีตเป็นบทเรียนดังกล่าวนะครับนะใช้อดีตเป็นบทเรียนและมองว่าคุณเนี่ยแหละคือปัจจุบันที่ดีเขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ที่ดีกับคุณนะครับ ชัดๆเลย7ถ้วยทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขานะเป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกมีทางไปนะไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่หมายรวมถึงเรื่องชีวิตประจำวันการงานการเงินตัวเลือกต่างๆในชีวิตคุณเองเป็นคนที่มีทางไปมากมายมีผู้คนอยากคบหาสมาคมมีคนอยากเข้าหามีคนอยากเสนองานต่างๆมาให้ถูกไม่ถูกมีคนอยากชักชวนไปร่วมงานด้วยอะไรแบบนี้หลายที่คุณบางทีอาจจะเลือกไม่ถูกเลยนั่นคือเรื่องการงานการเงินคุณก็มีช่องทางหารายได้บางท่านมีแล้วจะรายได้มากกว่าหนึ่งทางนะบางท่านมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางและในเรื่องความสัมพันธ์หลายท่านมีคนมาสนใจมากกว่าหนึ่งคน ไม่ว่าจะเป็นการมาแอบชอบหรือมาจีบตรงๆก็แล้วแต่หรือคุณจะไปชอบใครก็แล้วแต่คุณมักได้เกี่ยวข้องกับการมีทางเลือกมีตัวเลือกนะครับใบนี้ดีทำนายดีว่ามีทางเลือกมีทางไปเตือนนิดเดียวตรงๆว่าระวังเลือกผิดระวังภาพลวงตาเพราะว่าของบางอย่างแม้จะเป็นสิ่งที่ดีแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราไม่ได้เหมาะกับคุณประมาณนี้เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับซึ่งเขาก็กำลังทำแบบเดียวกันอยู่หมายความว่าเขากำลังเลือกสิ่งที่ดีงามให้ตัวเขาเองเช่นเดียวกันซึ่งเขามั่นใจว่าสิ่งที่ดีคนที่ดีคือคุณ โอเคแล้วก็ เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณเขาพร้อมแล้ว เขาคือใคร โอ้โห เขาคือเนื้อคู่ของคุณ2ถ้วย Two of Cups ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าเขาคือใครเขาคือเนื้อคู่ของคุณแล้วจะเป็นใครได้บ้างคุณไปสังเกตดูนะจากบริบทนี้นะคนที่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วคนที่รู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่ใครก็ไม่รู้โผล่มาจีบลอยๆไม่ใช่ถ้าไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่าไปยุ่งระวังโดนหลอกให้สังเกตคนที่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วแล้วก็เซนส์ของคุณบางอย่างนะดวงชะตาส่วนหนึ่งเซนส์ส่วนหนึ่งคุณจะรู้สึกได้ว่ามันจะมีอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนอย่างน้อยหนึ่งคนที่เข้ามาเจรจาพูดจาดีๆทำดีด้วยอย่างจริงใจสัมผัสได้เลยว่าจริงใจไม่หลอกกัน ทำดีด้วยสม่ำเสมอเข้ามาทำดีเป็นพิเศษอะไรแบบนี้แบบที่เพื่อนกันเขาไม่ทำให้กันคนคนนี้จะมาพยายามอยู่ใกล้ชิดคุณชวนไปโน่นมานี่กินข้าวกันไหมพักผ่อนนี่นั่นนู่นมีสิ่งดีๆมามอบให้เสมอไม่จำเป็นต้องเป็นของมีค่าราคาแพงแต่ไม่ว่าเขาจะไปไหนทำอะไรเขาจะนึกถึงคุณอยู่เสมอ บางทีอาจจะมีของฝากเล็กๆน้อยๆติดมือมาให้เรื่อยๆแม้แต่การถามไถ่ทุกสุขถึงครอบครัวถามถึงคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องพ่อแม่เป็นยังไงที่บ้านเป็นยังไงตอนนี้สบายดีไหมฝากความระลึกถึงกันด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้ารู้จักญาติผู้ใหญ่กันอยู่ยิ่งเหนียวแน่นยิ่งแน่นแฟ้นเป็นไปได้ในบางท่านบางกรณีสองครอบครัวรู้จักกันแล้วบ้านเขารู้จักคุณบ้านคุณรู้จักเขายิ่งเหนียวแน่นได้เร็วยิ่งขึ้นสองถ้วยมาขนาดนี้คำว่าเนื้อคู่ชัดเจนมากๆนะครับนะลองไปสังเกตดูนะโอ้โหไม่ธรรมดา เชื่อแล้วว่าเขาพร้อมจริงๆ ไพ่สองถ้วยปรากฏเนื้อคู่มาแล้ว เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณพร้อมมากๆด้วยแล้วก็โอ้โห อัศวินเหรียญอัศวินถือเหรียญ Knight of Pentacles คนคนนี้จิตใจมั่นคงเขามีความเป็นเนื้อคู่คุณดังกล่าวไปแล้วแล้วเขาจะมามอบความรักความสัมพันธ์ดีๆให้คุณบางรายนำโชคดีนำผลประโยชน์ดีๆมาให้ด้วยคำว่านำผลประโยชน์ดีๆไม่ได้หมายความว่าคบกันเพื่อผลประโยชน์แต่หมายความว่าคบกันด้วยน้ำใสใจจริงแล้วได้คุณประโยชน์ใดๆเป็นกำไรชีวิตเป็นโบนัสเป็นของแถมเรียกว่าเป็นผลพลอยได้แบบนี้นะครับนะที่แน่ๆคนคนนี้มีความมั่นคงทางจิตใจสูงมากรักแล้วรักเลยไม่เปลี่ยนใจง่ายๆโอ้โหดีงาม วันนี้แหม เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากมาดูกันต่อสิครับแล้วเขาจะทำยังไงต่อไป มีความเป็นเนื้อคู่ก็แล้วมั่นคงก็แล้วนิสัยดีก็ด้วยแล้วจะทำยังไงต่อไป <laughs> The Lovers เฮ้ยใบนี้ดีงาม สอดคล้องกับหัวข้อสอดคล้องกับบริบทเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ The Lovers ชัดเจนมากใบนี้ถ้าเป็นคนโสดนะเสน่ห์แรงมากอาจจะมีคนมาเกี่ยวข้องหลากหลายแต่ถ้าเป็นคนที่เล็งๆกันอยู่มองๆกันอยู่ทำนายได้ว่าเขาจะเป็นคนรักที่ดีให้คุณและคุณเองก็สามารถเป็นคนรักที่ดีให้เขาได้เช่นกันต่างฝ่ายต่างเป็นคนรักที่ดีซึ่งกันและกันเอาสบายใจได้เลยประมาณนี้รับไว้เลยนะครับไม่ธรรมดาในบริบทของความสัมพันธ์ The Lovers ความเป็นคู่รักสูงมาก วันนี้ ทั้งสองถ้วยและ The Lovers คู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอน ที่เหลือก็อยู่ที่การใช้ชีวิตประจำวันและการปฏิบัติต่อกันแล้วนะครับว่าคุณกับเขาจะเข้าหากันเร็วช้าแค่ไหนอะไรประมาณไหนต่างฝ่ายอาจจะต่างมีธุระส่วนตัวต้องทำไปก่อนแบบนี้ก็ค่อยว่ากันแต่ผมเชื่อว่าคุณกับเขามีโอกาสลงเอยกันสูงมากแล้วจะมีโชคดีด้านอื่นบ้างหรือไม่การเสี่ยงทายแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่ออย่ากดข้ามนะครับ คุณที่ดูมาจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณจะได้รับพลังงานดีๆไปด้วยกันอย่างไม่ตกหล่นใดๆเลยนะครับ พลังงานดีๆ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ The Empress ปรากฏแล้ววันนี้ในที่สุดก็มานะครับตอนแรกเรามีราชินีเหรียญก็ว่าดีแล้วดีมากแล้ว ยังมี Empress มาประกบอีกนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมสูงมากในสายตาเขาไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่บางท่านอาจจะถ่อมตัวว่าเออฉันก็ไม่ได้มีดีอะไรมากมายเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอันนั้นคือคุณชินกับตัวเองแต่ในสายตาเขาเขามองคุณดีมากเพียบพร้อมสุดๆโชคดี 2-3 เท่าเลย2ใบนี้ออกมาคู่กันไม่ใช่โอกาสที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับนะคุณผู้หญิงเตรียมตัวยกระดับชีวิตได้เลยคุณผู้ชายนารีอุปถัมภ์ 1,000,000%ตามความเชื่อนะ2ใบนี้ออกมาตามความเชื่อนะส่วนในทางปฏิบัติก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะแล้วก็โอ้โห เขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ เขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณอย่ากดข้ามนะครับ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ทุกเมื่อไพ่ดีๆออกได้ทุกเมื่อจริงๆ ยินดีด้วยถ้าคุณดูมาโดยตลอดจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระออกมาแล้ว The Hierophant ความโชคดีทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะใบนี้ถ้าตีความเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีมีโอกาสมีลุ้นถึงขั้นแต่งงานครองคู่แต่ถ้ามองในภาพรวมด้านอื่นๆของชีวิตด้วยคุณจะมีความสุขความเจริญในชีวิตรับพลังงานดีๆกันไปมีความมั่นคงทางกายทางใจคนที่เคยมีความวิตกกังวลมีความเครียดเรื่องใดๆอยู่ก็แล้วแต่เคยมีปัญหาใดๆอยู่คุณจะคลี่คลายปัญหาได้ค้นพบวิธีแก้ไขปัญหาหรืออยู่ดีๆปัญหาคลี่คลายไปเองก็ได้นะครับคนที่เคยลำบากมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้คนที่สบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นและย้ำเลยว่าในบริบทของเรื่องความรักความสัมพันธ์ใบนี้เป็นไพ่แต่งงานอีกใบหนึ่งรับไว้เลยนะครับโชคดีมหาศาลมาแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาเราไม่ได้พูดเกินจริงเราทำนายกันไปตามตำราสากลไพ่ทาโร่สากลว่าไว้ชัดเจนถ้าคุณอยากศึกษาเพิ่มเติมคุณไปลองหาอ่านดูได้นะแต่ผมไม่ได้รับสอนนะผมไม่ได้สอนนะโอเคครับไปกันต่อครับแล้วก็ ดีงามชื่นใจเลยไพ่มาแบบนี้ เขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณสร้างความรักดีๆกับคุณ สุดยอด โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ยิ้มเลยยิ้มหวานเลยโชคลาภมาแล้วเอาตามตรงตามหน้าไพ่เลยดิบๆตรงๆเลยคือโชคลาภอ่ะหนึ่งเหรียญเหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าจากมือที่มองไม่เห็นเทพประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้เบื้องต้นคือโชคลาภลำดับถัดไปความหมายที่2คือความสัมพันธ์ที่จะเหนียวแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและอีกความหมายหนึ่งคือความสัมพันธ์ที่มั่นคงนี่ไพ่หนึ่งใบมีหลายความหมายดูให้รอบด้านดูให้ครบทุกมิติอย่าลืมว่าเมื่อกี้มี Hierophant มี1เหรียญก่อนหน้านี้มีทั้ง Lover ทั้ง2ถ้วยเนื้อคู่เหนียวแน่นขนาดนี้ไม่แคล้วกันแน่นอนที่เหลืออยู่ในการปฏิบัติแล้วว่าคุณกับเขาจะปฏิบัติต่อกันอย่างไรดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติโอเคมาดูกันต่อนะครับ ชื่นใจจริงๆพลังงานแบบนี้โอ้โห เขาคือคนที่ใกล้ตัวคุณทำดีกับคุณเป็นพิเศษ นะ เขาพร้อมแล้วที่จะมาเป็นคนรักที่ดีของคุณมามอบความรักดีๆให้กัน แล้วเรื่องอื่นก็โชคดีด้วย9ถ้วยชีวิตอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่สมบูรณ์แบบถ้าคุณยังโสดอยู่คนได้คู่คราวนี้แหละนะไม่ช้าไม่นานนี้แหละลองเล็งๆให้ดีมองๆให้ดีคนใกล้ตัวคนข้างเคียงใครหนอใครกันที่ทำดีกับเราเป็นพิเศษประมาณนี้มีคนเล็งอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนและในบางท่านนะบางท่านอาจจะมีคนสนใจคุณมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้ลองมองดีๆหาคนที่คู่ควรกับคุณที่สุดคนที่เข้ากันได้มากที่สุด ทุกๆคนแวดล้อมคุณส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเหมาะกับคุณไม่ได้เหมาะกับเราเสมอไปเลือกคนที่เข้ากับคุณที่สุดนะครับประมาณนี้โอเคไปกันต่อพลังงานดีงามมากๆ เขาพร้อมแล้วที่จะมาเป็นคนรักที่ดีของคุณมาสร้างความรักดีๆไปด้วยกัน และนำโชคดีด้านอื่นมาให้ด้วย โชคดีด้านอื่นโอ้โหคู่กันแล้วไม่แคล้วกันมาแล้วปรากฏตัวแล้ว วันนี้ฟันธงให้ได้เลยตามพลังงานหน้าไพ่ตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณหน้าไพ่ออกมาอย่างนี้ทำนายไปตามตรงว่าราชาเหรียญปรากฏคู่กับราชินีเหรียญวันนี้ไพ่คู่ออกมาแล้วคุณกับเขาเป็นคู่กันคนที่คุณเล็งอยู่คนที่เขาเล็งคุณอยู่ต่างคนต่างเป็นคู่กันไม่ว่าจะมั่นใจในซึ่งกันและกันแค่ไหนก็แล้วแต่มีโอกาสพัฒนาสูงมากวันนี้มีทั้งโอ้โห ราชาเหรียญราชินีเหรียญเป็นไพ่คู่กันอย่างชัดเจนมี2ถ้วยไพ่เนื้อคู่มี Lovers ไพ่คู่รักและมี Hierophant ไพ่แต่งงานครบองค์ประกอบขนาดนี้จะคลาดแคล้วจากกันได้อย่างไรทบทวนดีๆโอเคยินดีด้วยนะครับคุณเจอคู่คุณแล้วรักษาไว้ให้ดีดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับจะได้มากได้น้อยโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ